มันเห็นตัวนี้เออตรงนี้มันจะมีผีอยู่ประจำ มันมากับตุ๊กตาหรือยังไงไม่รู้ถ้าไม่ใช่ตัวนี้เออเนี่ย เออป่าเห็นมึงอยู่ ไม่ก็อยู่ตัวนี้มั่งอยู่ตัวนี้มั่ง ชอบเหรอชอบการ์ตูนเหรอบางทีก็ไปอยู่ตัวแดงข้างบนเนี่ยตัวเนี้ยเออเนี่ย สนุกกันใหญ่พวกมึง เออเอา เออช่วยดูแลของเล่นป๋าด้วย มึงเป็นใครวิญญาณไอ้นี่เหรอ วิญญาณไอ้ไฟ fireman เหรอ มนุษย์ไฟ มนุษย์ไฟใต้พิภพเหรอ ยืนบนมือป๋าได้เปล่า เออเก่งเว้ย เออ ดูแลของเล่นป๋าด้วยนะ จ้า จ้า นี่ดูทำท่าทำทางเหมือนกันแอะแน่จ้า เออ ไอตัวเล็กข้างล่างเนี่ย